สายันสัญญาครับพี่น้องครับ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก นี่ความช้ำหนักไปพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนเรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามฝ่าฝ่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจาเบาๆฟังดูน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเสียงแฟนเราที่เขาฆ่าฉันใช่สับปะเดิน แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาเดินนับเพิ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองนั่นนา ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้าอยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง ใช่สับปะดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลงไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเข้ามาเดินนะพึ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองล่ะนะ บินลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้าอยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง สา ยันสัญญาครับเอาขอเพลงให้เธอมาครับปอยฝ้ายจัดอีกแล้วครับพี่น้องครับ อย่าเก็บดวงดาวมาทอภาพฝัน อย่าเกี่ยวดวงจันทร์มาปั่นทอใยรัก อยากให้นวลน้องเอ็นกายนุ่นตัก ร้องเพลงความรักกล่ำน้องนิทรา เมฆหมอกบังจันทร์หลับฝันเถิดนาควันไฟบังตานิทราพักผ่อน น้องนอน น้องนอน หลับตา ฝันดี เหนื่อยเจ้านักพอแล้วน้องแก้วขวัญราวระบม เจ้าจงหลับตา ขอบคุณครับ เหนื่อยเจ้านักพอแล้ น้องแก้วควันราวระบม เจ้าจงหลับตา เอ็นกายพักนอนเอาแรง อย่าเก็บดวงดาวมาทอภาพฝัน อย่าเกี่ยวดวงจันทร์มาปั่นทอใยรัก อยากให้นวลน้องเอ็นกายนุ่นตัก ร้องเพลงความรักกล่อมน้องนิทรา เก็บน้ำพึ่งหวานจากร้อยพนาเก็บดอกไม้ป่ามาร้อยเป็นมาลัย ให้เธอ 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 คุณครับ เหรอ เพลงนี้ได้ผัวเลยเหรอ หนูร้องหรือเขาร้อง เขาร้องให้หนูฟัง ตายแล้ว แต่มันก็น่าเสียตัวเนาะ ถ้ามีความรักดังนั้น ถ้าเขาเข้าใจอย่างที่เพลงร้อง ก็สมควรครับมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะหนูเนาะ ขอบคุณมากที่บอกกล่าวให้เขาฟัง อย่างน้อยเพลงนี้ก็มีคุณูปการให้ครอบครัวอบอุ่น โอ้ลูกสองตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ทั้งคู่ มันดื้อไหมอ่ะ เออดีแล้ว เดี๋ยวนี้มีลูกถ้าถ้ามันลูกไม่ดีเรานอนไม่หลับ การมีลูกดีนี่มันเหมือนมียิ่งกว่ามีทรัพย์ร้อยล้านพันล้าน นอนตายตาลับ ครับ อย่าขอบอดี้สแลมนะให้ร้องไม่ได้เฮ้ย โอ้ขอตาหลุงพอได้พอได้ หญิงสาวผู้จุดประกายฝันด้วยเออโอเค รวยระรินหอมกลิ่นพันไม้สายใจสายทานหลังริน ลมโชยผีเสื้อโบยบินท่ามกลางลมศพเรียงราย ความหลังครั้งเมื่อก่อนการวันวานไม่หวนกลับมา ความรักหยดเลือดและน้ำตาจากผลพวงแห่งภัยสงคราม ผู้คนจากทุกสารทิศอุทิศชีวิตสังเวยความตาย กายเฉลยที่เขาช่องไก่ลุมศพมากมายต่างเป็นสักขี แม่น้ำแควสีแดงไหลรีซับเลือ ตายราวสะพาน วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนซ้ำความทรงจำไม่เคยลืมเลือน คำจารึกบนหลุมย้ำเตือนให้ทวนทบแม้อย่างไว้ชรา เดวิดตารุงและจอห์นสันเคยเป็นเพื่อนกันเมื่อครั้งไว้แตกผ่าน แรกพบที่ค่ายกักกันเฉลยศึกพ่ายแพ้สงคราม ตารุงผู้ยังเหลือชีวิต คิดถึงมิ่งมิตรต่างแดนบ้านไกล แกรักษาดูแลพันไม้เนื้อลุมศพเรียงรายประทังชีพเงียบเหงา จนเดินปีคล้อยเคลื่อนเลือนเงายังปลอบความ ร่างไร้วิญญาณ พี่น้องครับ ปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้าครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงครับ ระหว่างนั้นนะครับคุณธมยันตีเขียนหนังสือเรื่องคู่กรรมครับ มีโกโบริมีอังสุมาลินมีต้นแมงหิ่งห้อยใต้ต้นลำพูครับฝั่งบางกอกน้อยนะครับ น้ำหูน้ำตาเล็ดกันทั้งประเทศแล้วครับพี่น้องครับ แต่ฝั่งฝากฝั่งทางสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับตารุงตัวน้อยๆเนี่ยครับ ก็เป็นพนักงานในสถานกักกันของค่าย ฝ่ายญี่ปุ่นนะครับดูแลฝรั่งขี้นกทั้งหลายแหล่นะครับว้ายร้องต่อเลยดีกว่า ร้องแล้ว วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนซ้ำ ความทรงจำไม่เคยลืมเลือน คำจารึกบนหลุมย้ำเตือนให้ทวนทบแม้อย่างไว้จรา เดวิดตารุงและจอห์นสันเคยเป็นเพื่อนกันเมื่อครั้งวัยแตกผ่าน แรกพบที่ค่ายกักกันเฉลยศึกพ่ายแพ้สงคราม ตารุงผู้ยังเหลือชีวิต คิดถึงมิ่งมิตรต่างแดนบ้านไกล แกรักษาดูแลพันไม้เนื้อลุ่มศพเรียงรายประทังชีพเงียบเหงา จนเดินปีคล้อยเคลื่อนเลือนเงา ยังปลอบกวาน ร่างไร้วิญญาณ ขอโทษ โต๊ะไหนขอหญิงสาวผู้จุดประกายฝันครับถ้ายังไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ผมไม่ร้องเนาะ อยู่ไหม หญิงสาวผู้จุดประกายฝันครับ โอ้ไอ้หนูนั่นเสื้อดำมันนะ ความรักเป็นอย่างนี้แหละครับอยู่ในหลืบเงามืดๆก็ได้ เพียงคิดถึงเขาเบาๆยังเศร้าหมองครับ ความสุขก็บังเกิดครับ กูว่าแล้วเออ เดี๋ยวเรียนเสร็จก่อนได้ไหมเล่นเสร็จก่อนไหมเล่นเสร็จก่อนได้ไหม เนาะเนาะ เออมีอีกไหมมาเข้าแถวมาเลยกูไม่ต้องร้องเพลงหรอกไหม ชาวนาอะไรร้องแล้วสะเดวแห้วก็ร้องแล้วพวกหนีเมียมานี่เป็นงี้เนี่ยไม่ทันใครเท่าไหร่หรอก <laughs> อ้าวหญิงสาวผู้จุดประกายฝันอ้าวอ้าวเนาะ แม้ไม่มี สิทธิ์จะฝันใฝ่ แต่ไม่ไรซึ่งสิทธิ์จะคิดถึง ความรู้สึกมีต่อเธอนั้นลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งนางในดวงใจ เธอคือตัวแทนแห่งความดี คือภาพฝันสุนทรีล้ำค่า เธอคือตัวแทนแห่งศรัทธา คือวิญญาแห่งความปราณี รักของฉันไร้กฎเกณฑ์ไร้เหตุผล เกินกว่าคนเสาะหาคำตอบได้ รู้แต่เพียงคิดถึงเธอในคราใด อบอุ่นในดวงใจอยู่ทุกครา หญิงสาวผู้มาจุดประกายฝัน ทุกคืนวันมอบปรารถนาดี จะถนอมช่อดอกไม้ไมตรี เป็นขวัญชีวีชั่วนิดนิรันดร์ รักของฉันไร้กฎเกณฑ์ไร้เหตุผลเกินกว่าคนเสาะหาคำตอบได้ รู้แต่เพียงคิดถึงเธอในคราใด อบอุ่นในดวงใจอยู่ทุกครา รู้แต่เพียงคิดถึงเธอในคราใด อบอุ่นในดวงใจอยู่ทุกครา อบอุ่นในดวงใจอยู่ทุกครา ให้เป็นดังนั้นแล คุณสุชาติเทียนทองครับปีศาจสุราเนี่ยครับ ตายเพราะเหล้านี่แหละครับ แต่ว่าเขียนเพลงเหล้านี่สนุกสนานครับ ผมก็ได้เกียรติกับคุณสุชาติเนี่ยผมร้องเพลงหนึ่งกับไอ้ตีขี้เมาครับ แต่เพลงดีมหัศจรรย์พันลึกรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองก็เพลงเหล้าจ๋าเนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาตร้องเพลงคุณสุชาติที่นั่นด้วยให้ผมร้องด้วยแล้วกับเพลงที่มาอีกแหละ เอาเหล้าจ๋าไอ้ตีขี้เมาเอา
ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน ปิ่นปลอกหลอกลวงก กันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเล่าสุขสำราญโอ้เราจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานาน อย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอนั้นแล้วจ้า ฉันละมีฟ้าเป็นมุง ฉันละมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอนั้นแล้วจ้าเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอนั้นเล่าจ้าเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอนั้นเล่าจ้า
เพื่อนเอ๋ยช่วยส่งข่าวที่ไอ้คนชื่อตีมันยังไม่ตาย อ่ะเพื่อนเอ๋ยช่วยบอกกับเขาไอ้ตีขี้เมามันยังไม่ตาย มันยังเมานอนความนอนง่ายเอะอะโวยวายอยู่ที่บ้านโกเฮง เพื่อนเอ๋ยช่วยบอกเสียเจียงถ้าแย่งคนชื่อเฮียงต้องโดนหัวเชง อ่ะเพื่อนเอ๋ยช่วยบอกกิมเฮียงถ้ารักคนชื่อเจียงต้องโดนหัวเชง ไอ้ข้าวลือว่าลูกชายโกเฮงต้องเป็นนักเลงด้วยคนรักนอกใจ ทีแรกหรือชวนโอไปหาเตีย พอเจอเสียไหลว่าลงบันได อะทีแรกหรือชวนโอนั่งรถเตีย พอเจอเสียไหลว่าลงเดินไป มันเจ็บปวดเจ็บช้ำเกินใครโดนเหยียบดวงใจด้วยฝ่าเท้ากิเมีย เพื่อนเอ๋ยช่วยส่งข่าวที่ไอ้คนชื่อตีมันจะขอเสียง อาเพื่อนเอ๋ยช่วยบอกกับเขาไอ้ตีขี้เมามันจะขอเวียง ถ้าแต่งเมื่อไรเป็นต้องตายคาเตียง จะบ้อมกิมเฮียงบ้อมเสียเจียงให้ตาย ทีแรกหรือชวนก็ไปหาเตีย พอเจอเสียไล่ว่าลงบันได อะทีแรกหรือชวนก็นั่งรถเตีย พอเจอเสียไล่ว่าลงเดินไป มันเจ็บปวดเจ็บช้ำเกินใครโดนเหยียบดวงใจด้วยฝ่าเท้ากิมเฮียง เพื่อนเอ๋ยช่วยส่งข่าวที่ไอ้คนชื่อตีมันจะขอเสียง อาเพื่อนเอ๋ยช่วยบอกกับเขาไอ้ตีขี้เมามันจะขอเวียง ถ้าแต่งเมื่อไรเป็นต้องตายคาเตียงจะบ้อมกิมเฮียงบ้อมเสียเจียงให้ตาย กอดเข่าสดเล่าชมเดือนละเงาจังหัวเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว
ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว
มากงกงชงเหล้า อยู่ข้างกองไฟ รีดริ่งรำร้องระงมน้ำข้างพรางพรม ผสมเปลวไฟ หยิบกีตาร์มาจับคอร์ดดีดสาย
หยิบกีตาร์มาจับคอดีซ้าย
ปากก็ร้องเพลงไปแต่ใจฉันเหงาจังเลย คืนก็หนาว เหล้าก็หวา แต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยลมระรวยรำเพย
พระจันทร์ก็สวยลมระรวยลำเพย
ดอกเฟืองฟ้าเอ๋ยเจ้าหล่นเพลวเปลวมา มองไฟกำลังกินฟืนทอนใจสะอื้นสุดจะกัดน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยรมระรวยรำเพย
พระจันทร์ก็สวยลมระรวยลำเพย
ดอกเฟืองฟ้าเอ๋ยเจ้าหล่นเพลวปลิวมา มองไฟกำลังกินฟืนทอนใจสะอื้นสุดจะกลั้นน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยลมระรวยรำเพย
พระจันทร์ก็สวยลมระรวยลำเพย
ดอกเฟืองฟ้าเอ๋ยเจ้าหล่นเพลวเปลวมา มองไฟกำลังกินฟืนทอนใจสะอื้นสุดจะกลั้นน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะ
มาเป็นเพื่อนปลอบใจ หัวคนนะน้องแล้วมันไม่ใช่หัวขวด ถ้ามีเรื่องเจ็บปวด ก็คิดมากธรรมดา โบราณกล่าวไว้ ไม่ล้มอย่าข้าม ให้นับหนึ่งสองสาม สะกิดเตือนใจตน อย่าเอาแต่งามละเขียนคิวเสียงอนอย่าเป็นบังออนละเอาแต่นอนลูกเดียวช่วยกันทำงานละหาเงินทำกินให้เดินติดดินอย่าเหินเป็นล่องลอย ก็ได้เป็นเมียครูน้อย อาไม่ได้เป็นละคุณนายตั้งขายก็ขายล้ม ล้มแล้วก็ตั้งใหม่ ไม่เห็นจะแปลกอะไร ถ้าล้มลุกคลุกคลาน อย่าเอาแต่งามและเขียนคิวเสียงอนอย่าเป็นบังออนละเอาแต่นอนลูกเดียวช่วยกันทำงานละหาเงินทำกิน ให้เดินติดดินอย่าเหินเป็นล่องลอยก็ได้เป็นเมียครูน้อย อะไม่ได้เป็นละคุณนายนะตั้งไข่ก็ไข่ล้ม ล้มแล้วก็ตั้งใหม่ ไม่เห็นจะแปลกอะไร อารมณ์ลุกลุกลา ครับ